สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันกับแก้วอีกแล้ว ทางช่องนะคะ เป็นแค่สื่อกลางในการนำเสนอนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ มาทุกคน เมื่อวานได้บอก ใครตามเนี่ยได้บอก ไม่มีที่ทับกระดาษ ก็ต้องอันนี้มาทับกระดาษ คลีคลีคลี มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง72พะนะ12ต้องคู่กับ72นะทุกคน นี่นะคะ72อีก972น่าจะ672เนาะ <laughs> ก็คือได้2อีกแล้วนะจ๊ะ แล้วก็253 90ปากกาหมดแล้ว ว้าว ใครจะสนับสนุนปากกากระดาษก็มาเด้อพี่น้องเด้อ อย่าว่าตั้งสั้นตั้งซี่ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เนาะพี่น้องเนาะ ไม่น้อยไม่หรอกไม่เยอะไม่มากก็ได้อยู่ค่ะ เอ้า โทรศัพท์หนูเครื่องนึงไปไหนแล้วอ่ะ เดี๋ยวดูพี่น้องเจอแล้ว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  ได้อยู่นะคะ ไปรอบต่อไปกันเลยนะทุกคน ไปรอบต่อไปกันเลย แม่ แม่จ๋าแม่จ๋า มารอบต่อไปกันเลยนะคะ ถ้าใครจะสนับสนุนช่องก็สนับสนุนได้นะคะ เอาไป ว้าย32 36 39 40 43 47 32 36 39 40 43 47วันนี้หนูมาลงช้านะ เพราะว่าตอนนี้6 โมงละ ปากกาสีแดงเราจะหมดอีกแล้ว เนี่ย เห็นไหมสีจะไม่แจ่มหรอกถ้ามันจะหมดละ กันอันนี้ ปากกาเขาแบบมันเป็นเส้นใหญ่ไงทุกคนก็เลยแบบเขียนลำบากเพราะกระดาษมันใบเล็ก แก้วชอบแบบนี้นะเพราะว่ามันเขียนง่ายค่ะมันมีเส้นนั่นเองนะแต่ก่อนก็ใช้กระดาษอะไรนะ กระดาษ A4 อ่ะ กระดาษ A4 อ่ะแล้วแบบมันไม่มีเส้นมันเขียนลำบากค่ะเพราะเราเป็นคนเขียนหนังสือไม่เก่งไง แบบนี้จะเขียนง่ายไม่ปวดแขนด้วย ไม่รู้ใครคิดเหมือนเราไหม แต่ว่า แจ่มนะแจ่มลายมือแจ่มนะทุกคน ประมาณนี้แหละเอ้า416เหรอ416ไหม ถ้าวินก็ต้องใช้ปากกาอันเล็ก ลายเส้นเล็กๆนะทุกคน นี่ทุกคนตั้งใจดูให้ดีนะ วันนี้เด่น15นะคะสำหรับตัวเด่นนะ15ก็ อะไรนะ10 14 17 51 54 58นี่หนูยังไม่ได้ไล่หวยเลยนะ แบบยังไม่ได้ไล่อะไรเลยแบบว่า ไอ ถ้าจะไม่ขีดเส้นมันก็จะไม่คือนะทุกคน <laughs> กริ้ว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 มันเน้นปากกาสีเหลืองให้นะคะที่แบบว่าเน้นนะ ก่อน ไป341ก็ได้นะ 32 36 39 40 43 47 32 36 39 40 43 47นะ 32 36 39 40 43 47ถ้าไป1ก็10 14 17ค่ะ เขาคู่กันนะนี่คู่กันคู่กันคู่กันนะทุกคนมันเป็นมาเขาเพราะเราคู่กันอะไรประมาณนี้พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นมานี่นะทุกคน เดี๋ยววันนี้จะลงให้ประมาณ3คลิปนะลาว2คลิปแล้วก็ ดาวอีก1คลิปนะคะ วันนี้ดาวมี3ดาวปกติ3ดาวเหมือนเดิมแล้วเมื่อคืนมี2ดาวนะคะวันนี้มาซ่อมให้นะทุกคนเมื่อคืนก็มาอยู่แต่ว่าแบบมาแบบ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ตัววิ่งรูดไม่มานะคะทุกคนเสียใจนะเสียใจนะทุกคน แต่ว่าพูดถึงว่าดาว VIP เนี่ยเขามาแบบยาวนานมากๆเลยนะคะเขามาแบบยาวนานอ่ะ ยาวนานนะมา ไม่ผิดหวังแต่เมื่อวานเมื่อคืนนะผิดหวังเดี๋ยววันนี้มาซ่อม แก้วก็เป็นอาจารย์เดาแล้วก็ <laughs> รู้จักฉายาอาจารย์เดาไหม เดาไปเรื่อยนะเดาไปเรื่อย ชอบเด่นก็ไปเด่นนะทุกคนประมาณนี้นะ ถ้า15มาเป็ดปลา75ก็ตัวใครตัวมันนะตัวฉันบกเกี่ยว <laughs> ก็ประมาณนี้แหละนี่ ไป341ได้นะคะ341ค่ะ32 36 39 40 43 47 10 14 17นะรับชมเพื่อความบันเทิงนะคะขอให้ทุกคนโชคดีนะ